เถา มาเถา ปั้นเถาใหญ่ หอมลาบ หอมบั่ว หมากเผ็ด ข่า มาเฮ็ดแจ่วเถา บ่แม่นเฮ็ดลาบ เฮ็ดลาบเฮ็ดแบบหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดแจ่วเถาเฮ็ดแบบหนึ่ง ว่าสิเป็นเถา เถา เถา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเพื่อนๆ เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายวิไลมักม่วนสิมาเฮ็ดแจ่วเถาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เฮ็ดแจ่วเถาเด้อ บ่แม่นลาบเถา เฮ็ดแจ่วเถาแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติบ้านๆ ยายวิไลมักม่วน บ่แม่นลาบเถา เฮ็ดลาบเถาเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดแจ่วเถาเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง ว่าสิเป็นแนวใดนั้น ติดตามไปเบิ่งไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกเฮาก็สิเอาเถานี่มา เพื่อนๆ เฮาก็สิฟักๆๆๆ หั่นๆๆๆ พอประมาณนี้ ได้แล้ว ดังไฟแล้วก็เอาหม้อมาตั้ง หม้อแล้วก็ตำหัวข่า หัวข่าลง เผ็ดป่น หมากพริกป่น เกลือลงใส่ แป้งนัว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย หลังจากน้ำฟดแล้วก็เอาเถามาเทลงใส่ ใส่แล้วก็คนๆๆๆๆ นี่แหละแม่นวิธีแจ่วเถา บ่แม่นลาบเถาเด้อเพื่อนๆ อันนี้แม่นวิธีแจ่วเถา สูตรวิธีแจ่วเถา สูตรแจ่วเถาของยายวิไลมักม่วน เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ รับรองว่าแซ่บสุด แซ่บสุด แล้วก็ตามไปด้วยหอม หอมบั่ว หอมลาบ แล้วก็คนๆๆๆ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย เป็นอันว่าเฮ็ดแจ่วเถาของยายวิไลมัก เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สิตัก ตักใส่ มาฮอดนี้ สูตรเฮ็ดแจ่วเถาของยายวิไลมักม่วนก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมสิซีม มาซีมนำกันเด้อ คุยคำใหญ่ๆ พุ้นแหละเพื่อนๆ ทวนๆ อยู่ มาซีมนำกันเด้อ คักๆๆๆ หมากพริกคั่วใหม่ๆ ฮ้อนๆ กับเข้าไป สุดยอด สุดยอดเพื่อนๆ สุดยอด สุดยอด แจ่วเถา แจ่วเถา ว่าแซ่บสุด แซ่บสุด แจ่วเถา สูตรแจ่วเถาของยายวิไลมักม่วน บ่แม่นลาบเถา อันนี้แม่นแจ่วเถา เอา ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยูทูบยายวิไลมักม่วนเด้อ บ๊ายบาย